นี่เขาเข้าเข้าไปข้างในได้ เข้าไปนั่งข้างในได้
ご袋もあげた。ご袋、ろく袋ぐらいあげたよ。
ค่ะ เวฟมาทางนี้นี่นี่ ดอกไม้มันด้วย โอ้กระต่ายเยอะเลย เต็มเลยนี่ อุ้ยน่ารัก น่ารักจังเลย ไม่ ไม่ให้ อุ้ยอุ้ย เข้าให้ถึงสิลูก เออ เขาไม่ โอ้เต็มเลยวิ่งกันเต็มเลย ไหน ไหนมันมีอยู่ตรงไหนอีกลูก ผมมอบ <laughs> มอบให้ทุกอันเลยเหรอ ทุกตัวเลยน่ะ
เดี๋ยวมันไม่อิ่มนะ
โอ้ ตกหินนะลูก โอ้โห ได้กินจากน้องเวฟทุกตัวเลย โห ให้กินทุกตัวเลยนะ ใช่หืมตัวนั้นมีตั้งสอง พอดู โห ตัวนั้นได้ตั้งสองชิ้นน่ะ ให้ตัวอื่นบ้างนี่ตัวโห ได้กินแต่ของน้องเวฟทั้งนั้นเลยเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อ้าว โอ้ให้สองอันเลยนะ โน่นโน่นโน่น ไปแล้ว โอ้ยยังเว็บอย่าชนแม่นะ นี่ตัวข้างบนเขารอเต็มเลย ตัวน้อยไงเขายังไม่ปล่อยลงมา ไหนน้องเว็บให้เขาสิเขารอนะ โอ้เขาแย่งกันเลย
อย่าเข้าไปเลย ขออีก
เอาตัวนั้นยังไม่ได้กินมาทางนี้เรียกเขาสิ เขาหนีน้องเวฟ ยืนก่อนยืนรอสักแป๊บหนึ่ง
ให้เข้าไปนะให้เข้าไปโยนไปเลย
โยนเข้าให้เขาเลยลูก เขาไม่เห็นเหรอ เนี่ยตัวที่เขารอหนูก็ไม่ให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขารออยู่นี่
ให้มันเยอะเลย
ให้แค่แค่ทีละอันเนี่ยตกละ ส่งส่งให้ให้เขาดิแย่ส่งส่งเออเขารออยู่เขาไม่เห็น ส่งข้างบนส่งข้างบน เออเขาจะได้ไม่แย่งกันไง มามามาทางนี้ อ่ะเขาได้แล้วเขาได้แล้วนี่นี่ตัวนี้รอนี่ ส่งให้เขาข้างบนเออส่งให้เขา
แหย่เข้าไปเอง
เออเขาไม่กัดหรอกนี่นี่มาแล้วนี่นี่นี่ <laughs> วิ่งมาอย่างเร็วเลย โอ้ หนุนตัวนู้นเขาเอาไม่ถึงให้เขาหน่อยแย่ให้เขาหน่อยนะแย่ข้างบนข้างบน อันนี้ปล่อยเอาของตัวเองนะอันนี้ทิ้งเลยเอาของตัวเองแย่ข้างบน
แหย่ช่องดีๆดิลูก
โอ้ย
ล้างมือก่อนนะ มาล้างมือ
ป้าพอแล้ว
ไปล้างมือไปล้างมือ น้องเวฟจับ
ล้างมือก่อนเดี๋ยวค่อยไปจุดอื่น